แป้ง แป้ง พี่บอกให้นอนใช่ไหม แล้วได้นอนหรือเปล่า มันเปลืองไฟไหม ยัง ยัง หมอบลง นอน นอน มันเปลืองไฟไหม ยังอีก มันเปลืองไฟไหม แล้วมึงไปเที่ยวหาหนูอ่ะ ฮะ มึงไม่ต้องเลยนะ นอนเลยนะ นอนเลยรู้ไหมเนี่ย เกินมาแล้วพักนี้ชักดื้อใหญ่แล้วนะ อะไร อะไร ทำไมว่ามึงไม่ได้ ทำไม ดื้อนะ ดื้อใหญ่ละ แม่ง ที่นี่ ที่นี่ ยังอีกบอกให้นอน นอน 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 นอนเลย บอกให้นอน นอนให้มันนอนไป